เคยขึ้นอยู่เนาะ มาเบิ่งสภาพตอนนี้ปาเถอะ
นี่ดานใช่เบิ่ง พอแล้วว่าจะไปแถได้แล้วว่าเอาไปห้องหมอได้ลูกเอ้ยเหรอ
<laughs> โอ้สภาพเนาะ ห่วย
น้องนางน้ำหนักเรามีฮอด40 กิโล
นี่เด้คานตัวนี้ก็หักเลยท่านผู้ชมตัวนี้ก็หักเลย
อันนั้นแล้วว่า
สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์ดสกูสคน พอๆกับว่าจอยเส้นเก่าเส้นเคยท่านผู้ชม EP นี้ ยังอยู่ในบ้านวังคูนเด้อท่านผู้ชม สีมาเยี่ยมยามน้องนางท่านผู้ชม สาวนางบ้านวังคูนเนาะดนแล้วบ่ได้มาหาเพิ่นก็สิมาเบิ่งความเป็นอยู่ของน้องเพิ่นช่วงนี้เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะ ก็ มีความเป็นอยู่ใดๆก็เข้าไปติดตามรับชมกันเลยท่านผู้ชมเนาะไป ผู้ใดเนาะนั่งอยู่เกยเนาะ สบายดีสาวนาง
โดยสวัสดี <laughs> อันพาหมักบวบหั้นนะ
ทำอะไรกิน
โอ้
พา
แกงนอก
โดยแกงหน่อไม้
เนาะ ไปขึ้นไปเบิ่งเพิ่นแกงนอ
เอาขึ้น
ระวังซานเด้อ
ห้วยสิบ่ฮักทับกันบ่เฮ้ย
คอย
<laughs> จักเละ จักเละ
น้องเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินท่านผู้ชม
มาทางนี้งามเนาะ
อัน
เห็นบ่
ฟังอันสาวนางว่าระวังเด้อว่ายังบ่ได้เห็นท่านผู้ชม พูด
เฮ็ดพอคนเว้าแล้วนะ
ปาโธ่
พอจะไปแถได้แล้วเว้า
คิดว่าคือเก่าหั่นนะ
บ่ใช่
บ่ได้คือเก่าแล้ว
พอคนว่าสิไปแถได้ลูกเอ้ยบ่ได้เอาไปห้องหมอได้
เราว่าระวังเด้อเฮาก็ยังคิดแต่เก่าเคยขึ้นอยู่
อย่ามาว่าทางนี้นี่ทางนี้นี่
มาบัดนี้แฮงโหด
เห็นมาพอว่าอย่าได้ลูกเอ้ยพอจะไปแถได้แล้วเว้า
เฉพาะ เฉพาะเพิ่นว่าระวังเด้อไอ้จ้อยว่าแม่นหยังเนาะเฮาก็เคยขึ้นอยู่เนาะ
สิไปหามกันไปห้องหมอ นี่
มาเบิ่งสภาพตอนนี้ปาโธ่
นี่ดานใช่เบิ่งนี่ พอแล้วว่าจะไปแถได้แล้วว่าเอาไปห้องหมอได้ลูกเอ้ยเหรอ
<laughs> โอ้สภาพเนาะ ห่วย
น้องนางน้ำหนักเรามีฮอด40 กิโล
นี่เด้คานตัวนี้ก็หักเลยท่านผู้ชมตัวนี้ก็หักเลย
อันนั้นแล้วว่า พอเพิ่นระวังเลยลูกเอ้ยว่าพอจะไปแถได้
ก็แม่นความลาวและซ้อนสองก็ไป เป็นบักใหญ่แล้วเนาะ
เบิ่ง เบิ่งน้ำหนักไอ้จ้อยดู <laughs> หั่น
60 60เอา ขัดเอ้ยขึ้นนี่ขลุ่มเลยนะเอ้ยนี่ขึ้นเด้อทายขึ้นเด้อ
มันสิไปแล้วเนาะยังน้อยหนึ่งโอ้คือบ่มากเสียกระเทินแล้วกะ
ยังอยู่หน่อยเดียว
ว่าเจ้านายลงขึ้นได้อเฮ้ย หลายคนมาลงขึ้นหักกลุ่มย้อนนะ
ยันน้องน้อยหั่น
บ่ผู้น้อยบ่มัน มันออกบ่แล้วเนาะจำพอดอกเพิ่นน่ะ
คือว่าแล้วเพิ่นอยู่เฮ็ดกินซื่อเนาะ
โดย
บางแม่ก็คือนอนเฮิรนพุ่นแล้วว่ะนะ
ออนมือเพิ่นคือนอนเฮือนนั่นก็คือนอนหั้นนะ
บางมื้อเพิ่นก็ลงมานอนเฮิรนเก่าเนาะ
โดย
เวลาเพิ่นไปฮอดเฮิรนเก่าก็ลงมานอนพี่ กินตามแบบฟ้าฝนอากาศ
บ่าวจอยก็เลยยืนอยู่ข้างล่างเนาะ <laughs>
อ้าวพอห้ามแล้วจะสิไปขั้นคืนบ่
ขึ้นบ่ได้แหละ
บ่พอเพิ่นบ่ห้ามก็ให้ได้สภาพมันแบบนั้นเฮาก็บ่กล้าขึ้นแล้วเนาะ
จะหน่อยตกปุ๊หมดสองคนแล้ว
บลุ่มแล้วนี่นะโยจักไม้จักหยังตะปอกตะปูเก่าขี้เมียงมานี่นะโอ้ยแล้วเนาะบ่ได้ไปถ่ายคลิปแล้วบัดนี้ พับไปปัวกันอยู่ห้องหมอพุ่นเลย พอม้างเลยน้องนางเอ้ยม้างออกเสียขึ้นทางนั้นเสียบาทนี่เฮ็ดเกยขึ้นสไลด์เฮ็ดเกยใหม่
ก็ว่าสิมางแหละแต่แบบว่าพ่อเพิ่นไปหาหน่อไม้หั้นนะ
ยังไปหาอยู่หากินยังไปรับจ้างเนาะ
โดย
สุดเมื่อกี้นี่ก็ไปรับจ้างบ่
พี่นี่ไปบ้านสแกงไปอันนั้นไปการปลาการห้อย
โอ้
ไปกับพ่อสาวดาเด้
โอ้ไปหาอยู่หากินเนาะ
โดย
ค่ำคืนไปนั่นแล้วท่านผู้ชม พอได้อยู่พอได้กิน แบบนี้แหล้วช่วงนี้หาอยู่หากินแบบนี้แล้วพอได้ พอได้กุมอยู่กุมกินท่านผู้ชมเนาะเขาให้เขานาสุกแล้วก็หากินแบบนึงอีกแบบนี้ คือน้องนางแล้วท่านผู้ชมนี่ก็หาหน่อไม้มาแกงกินแรง
พูดแล้วบ่เข้าหายนั่ง
แล้ว
แล้วล่ะ
โดย
จักสอบก็
ได้15ซอบ
เพิ่นว่าได้ 15 สอบ่
แน ปีนี้หมานเนาะหมานก็ปีแล้วนี่บ่
ใคร
แม่นปีกายนี่ได้ข้าว13ซอบ ปีนี้ได้ข้าว
โอ้ยลืมกัน 2 สอบ
เพราะว่า
15 ลืม2
เนาะ
บ่มากับฝนปีนี้มันก็นั้นเนาะพอดีเข้าหื้นงามเด้
ซอบ โดย แม่น
บัดปีแล้วนี่บัดเข้ากำลังงามบัดแดด
แดดได้ข้าวแบบว่ามันตายหมดหั้นนะแล้วปีนี้แบบว่าได้แถวห้วยซื่อๆนะเขาว่าได้หมดก็ได้อยู่ประมาณ20ซอบหั้นนะ
โอ้ก็ได้ฮอด20 สอบก็ถือว่ามีแฮงยาวแล้ว
โดยนี่ก็แบบว่าได้ไปแถวห้วยแถวน้ำเด้มัน ซุ่มน้ำในข้าวก็งามหั้นนะแต่คือแถวบกแบบว่าหินแห่แล้วข้าวมันบ่งาม
มันก็บ่งามเนาะ
โดย
แม่ไปใส่มื้อนี้นะ
เขา
แม่หักแล้วไล่แบสาวเพชรหั้นนะไล่แบเข้าคอกสาวเพชรเพิ่นไปเกี่ยวข้าวอยู่บ้านห้วยแจ้ง
ไปเกี่ยวข้าวซอยพี่น้อง
ซอยเอื้อย
สวยเอ้ย
โอ้เจ้าบ่ได้ไปเนาะเจ้าเนาะ
โดย บ่ได้ไป
คันน้องนางนี่น้าสาวบ่
น้าสาว
น้าสาว เพิ่นผัดเนาะเอ้ยเพิ่นเนาะเพิ่นก็ไป
โดย
เพราะว่าเพิ่นไปตลอดเนาะ
หักก็ไปสองมื้อนี่หั้นนะ ยันแล้วแล้วมื้อนี้แบบว่าข้าวบ่งามเด้ข้าว
เขาหน้านี่เราว่าหรือเขาหาย
ให้แล้วแบบว่าเพิ่นบ่อยากฮูดอะเด้แล้วเพิ่นก็เกี่ยวเอาใส่ข้าวแลบเด้
เกี่ยวเอา อ๋อ
ฮูดแล้วเจ็บมือหั้นนะก็เกี่ยวโดยแล้วก็
เขาเม็ดน้อย โอ้เขา
เกี่ยวแล้วเพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นมาปั้นเอาบ่หรือเพิ่น
ตีเอา
ตีเอา
เม็ดน้อยนี่พูดบ่อยากล้นเนาะ
โดย ฮูดมันก็ล้นแหละ
มันแต่ว่ามันเจ็บมือ
มันเจ็บมือหั้นนะ
โอ
โอ้
้
แบบต่างเนาะแบบตัวใหญ่มันผัดมันเต็มมือเขาเนาะมันบ่ได้แลบเด้บ่จ้อย
แม่น แบบว่าเขาแลบนี่เขาใส่นาค อันนี้ไปใส่ให้เด้มันก็แบบว่ามันแตกต่างกันหั้นนะ
แตกต่างกันเนาะบัดต่ำก็หยาบเนาะน้องนางเนาะ
โดย โอ้ตำมันก็ยากแหละ
โอ
มิด้น้อยนี่หยาบได้ มันไปคือมิดใหญ่ได้มิดใหญ่นี่เฮาตะแห้งแล้วมันกรอบเนาะ
โดย เขาว่าตำก็สมมุติว่าตำข้าวแลบนี่บ่มีแห้งก็ข้าวสิบ่แล้วแหละ <laughs> มันก็แตกต่าง
คือน้องนางนี่ตำเข้าแลบๆนี่แห้งแล้วเนาะ
บ่แห้ง
แห้งๆนี่ปึกตำปึกดอนคืน
<laughs> โดนคืนแล้ว
มันนานแห้งเนาะ
โดย
มันนานนั้นมันนานแหละ
มันแบบมันเป็นข้าวหน้าเห็นว่าข้าวหน้ามาตำเนาะเขาจะตำนะป้อต้องโยนแห้งๆเนาะน้องนางเนาะ
แม่ โดย
โยนลงแห้งๆจังได
ตำยากแค่ใดเห็นเพิ่นตำนะตำทุกตำยากเลย วักว่าตำข้าวไห้นี่ก็ยังลำบากว่านี้มาตำข้าวเม็ดแลบนี่ให้ก็ได้
อัน เอ้ยไผน้องงามเพิ่นต่ำนะเห็นบ่ปีนะเฮาอันนั้นเพิ่นน่ะ เราว่ายากได้รอต่ำเขาหน้านี่นะเรามีคือเขาไห้ได้เราเว้า
มันแตกต่างกันหั้นนะ เขาให้ไปเนื้อต่าง เขานาไปเนื้อต่าง
อืม
มันแตกต่างกันเด้ คันว่ามีข้าวนาหลายก็มีแต่สีอย่างเดียว คันว่าตำก็แบบว่าตำก็ไวอยู่แบบว่า <laughs> มันยากหั้นนะ มันต่างกัน บ่คือข้าวไร่
ต่ำนะต่ำได้อยู่เนาะ
โดย
แต่ว่า มันยากมันนั่นแล้วเนาะ
มันนานแล้ว
เราเอาทีละใบได้มันค่อยนะ
ยานางบ่
ยานาง
เอ้ยซอยเลยมันเอ้ยนะ
หือ ตำเลยบ่
ตำทางกลางมันบ่
เอ้ยต่ำทางกลางมันเลยแล้ว
ตำทางกลาง ตำแล้วแล้วมันเอ็ดแบบว่า <laughs> คือเราบ่ได้ลิออกกลางมันหั้นนะ
เออมันก็เป็นกักซากอยู่แล้ว
<laughs> ตำแนวนั้นล่ะแบบว่า แม่ติหั้นน่ะแม่ว่าโอ้แกงหน่อไม้
แกงมาขี้ค้านบ่
แม่แกงหน่อไม้ขี้คร้าน
เอาผู้เขาเจ้าคักเขาเจ้าแบบคือเจ้าหั่นแหละเอ้ยบัดเอ้ยต่ำมาได้ต่ำแล้วเอ้ยมาตรงเอา
อืม นี่แบบนี้บ่ได้หั้นน่ะตำแล้ว
มาหันแล้วก็เฮายี่เอาหานั่งเคยอยู่บ่
ยีเอา
ยก
แบบว่ายองเอาแล้วคั่วหน่อไม้หั้นน่ะน้องคันว่าตำแบบนี้แล้วมีแต่ตำแบบนี้เลยหั้นน่ะ
อืม
คันว่าคั่วหน่อไม้แล้วยองเอา
บ่
เพิ่นก็คือผู้ไทยเฮ็ดคือกัน
โดย
อืม
ผู้ไทยเฮาก็ในนี้แหละ
เฮ็ดแบบนี้เนาะ
เขาเจ้าว่ายี่เอานี้มันบ่แซ่บเขาเจ้าว่าคันเฮาแกงไม้เฮาไปเอาแต่น้ำมันนะ
อืมมันบ่แซ่บแหละ
คือกันอยู่นะพี่
<laughs>
แต่เฮามาอยู่พี่แล้วเฮาเป็นคนลาวแล้ว
<laughs>
<laughs> เฮาเป็นคนไทยแล้วเฮามาอยู่ นำคนลาวแล้วเฮาเอาน้ำนั้นโลดเขาจะปั้นแล้วหั้นนะ
ง่ายกว่าเนาะ
คือน้องนางว่ามันบ่แซ่บได้บ่เจ้าเอ้ย
มันก็บ่แซ่บ
บ่แซ่บบ่
บ่แซ่บบ่อันนี้เฮาตำใส่ข้าวเบื่อเลยได้เนาะนางเนาะ
แล้วมันต่างกัน โดยแบบว่าเราตำนี่มันเรามักเผ็ดแป้งนัวเด้คันว่าเหยียแล้วมันบ่แซ่บหั้นน่ะ
เออ อันนี้เห็นบ่
น้ำมันก็เอ็ดใสๆคันว่า
แม่น
เออ
เราเหยียเอา
มันบ่ได้อรรถรสมันคักเนาะโอ้แนวนั้นเนาะมันก็มีสูตรไผสูตร
โดย
เอา
ลาวเด้
อันนั้นน่ะสูตรผู้ไทยแท้ๆแหละเราเฮ็ด
สูตรดั้งเดิมว่าซั่นแกงหน่อไม้แบบดั้งเดิมโลดเนาะ
เออ
คันว่าคือน้องแกงหน่อไม้นี่คันว่ามักใส่ยานางหลายเด้น้องน่ะแบบว่าให้มันเคี้ยวหน่อไม้หั้นน่ะ
อืม
ก็แซ่บเนาะ
อืมๆๆ
โดยคันว่าใส่น้อยเดียวแล้วหน่อไม้มันเอ็ดสิจางๆมันบ่แซ่บมันบ่คุย
บ้านน้องใจเพิ่นบ่ได้ใส่เด้ในนี้เด้
อืมๆ
เห็นบ่มื้อนี้เฮาเอาไปเขาเจ้าถามใบหยังนี่
เอ้า ใส่แนวใด
เขาเจ้าใส่แต่ข้าวเบื่อ
อืม
ใส่ก็บ่โอ้มันก็บ่แม่นแกงหน่อไม้แหละนั่นเฮ็ดดุยแหละ
อ่า
มันก็ใสๆเห็น
เอ้า มันก็ใสๆเฮ็ด
เห็น
น้ำขาวๆ
ดุยหั้นนะ
เห็นบ่
อา
ส่วนเผ่าคือกันอยู่แต่
มันแตกต่างกัน
แตกต่างกันเนาะ
<laughs> นางตูนมาแต่ตักน้ำ
แตกต่างกันได้เห็นบ่นางพูดนะ
โอ้ตั้งน้ำ
รถไฟฟ้าเฮาก็สู้ชีวิตอีหลี
แพ้เนาะรถน่ะก็เนาะแก่น้ำแพ้ซื่อ
จักตุกแล้วน่ะ จักตุก
อืมไหวซื่อเนาะ
ว้าที่ไหวเฉย
เออ
เด้น้องจอนนี่แล้วก็แก้เมื่อ Thank you
ตักน้ำ <laughs>
ไปไปเมื่อนี่คือขึ้นไปแล้วนี่ค่ะ นี่ก็นางเฮ็ดอยู่ แล้วมักเสื้อจะนางอลี
ใส่ร้ายแหละน้องคันน้องเฮ็ดกินแล้วแบบว่าเคี้ยวมีแต่ยานางหั้นนะ
<laughs> โอ้แดนเพิ่นได้เนาะสาวไทยเนาะ
แดนก็บักใหญ่ๆนะ
ลักแดนบ่นะ
นักเรียนเพิ่น
อีพ่ออีแม่เอ้ยเสาแดนกันเนาะ
คักอะไรเบิ่ง
บ่ดอกจักปีพอแห้ง
แบบนี้นะมันจึงโดน
เว้าหลายปีลักไม่แก่นเนาะ เนื้อแข็ง
จักโมงเลยนะเอ้ย5 โมงเนาะค่ำเลยเนาะ ไป บรรยากาศทางเพิ่นน้องนางนี่คักเลยยามค่ำเนาะ
เอ้าคือแถวบ้านเฮาคือบ้านสาวผู้ไทยเลยนะท่านผู้ชมบรรยากาศ
เออคือบ้านน้องเดินเนี่ย
คือบ้าน <laughs> โอ้นี่เพิ่นเฮ็ดลักแดนบ่เนาะ
แบบว่าพอน้องอันนั้นหั้นเด้ แดนหั้นเด้แล้วก็ปลูกใส่ลักหั้นเด้
โอ
ไป้รักเลยเนาะ
โดย
สบาย
สบาย
เอาเฮ็ดโหก็ได้
สบาย โอ้มันเข้ามาในพี่เด้เนาะแดนเจ้าเนาะหัวตัวเก่าอยู่พี่เนาะ เห็น
แบบว่า
แม่นบ่
โดย
ไปบัดนี้เลยเหรอวะ
บ่แบบว่าอันนั้นหั้นเด้ ซึ่งค่าแดนนี่ลุงปันให้หั้นเด้
โอ้
โอ้
ก็ได้หลายเติบเห็น
โดยก็หลายเติบอยู่ลุงก็ลุง
โตหัวนี่แต่ก่อนตอนซุมนั้นอยู่หัวนี่เนาะ
โดย
อันนี้เพิ่นยับขึ้นให้บ่
แบบว่าอันนั้นปันเสมอกันเลยหั้น
เออปันเสมอกันเลยแน่ก็ได้
ปั่นเสมอกันเลย
โดย
พอน้อง
พูดตั้งหะเนาะ
ดา
โดย
ปั่นมุนปั่นมั่ง
ปัน
คือว่า
เนาะบ่จ้อยปะยัง
ทางลุ่มก็ได้หลายเติบบ่
ไปเบิ่ง
ทางลุ่มก็ได้หลายเติบ
ยังเฮ็ดอยู่เนาะหน่อไม้ก็
ว่าทางลุ่มก็ฮอดอันนั้นหั้นนะฮอดป่ามักนัดพู้นแหละทางลุ่มก็
เออ
ได้เดือนนะ
สุดค่ะได้ป่ามักนัดสุดขนาด
ได้กว้างเติบเลย
สะอาดสร้างได้เหือนน้องนางเนี่ยท่านผู้ชม
มาคือเฮา
จัก หน่อไม้ยังเฮ็ดเนาะ
เฮ็ดแหละแบบว่า เฮ็ดตลอดหั้นนะ
ก็ยังมีอยู่หน่อไม้เนาะล่ะเนาะหน่อไม้
ก็มีแบบว่าหน่อไม้มันน้อยหั้นแหละ
เป็นปลายเลยเนาะ
โดย
มันบ่เป็นหน่อใหญ่เลยนะ
เด้มาน้องอันซับเอาบัดนี้ได้ไปเจอเอ้ยบ่ได้เฮาเด้เพิ่นซับเอาบางๆเอาได้เพิ่นซอยเอาเนี่ย
ซับ ฮะ
แบบว่าทางนี้น้องเฮ็ดไว้มุ่นหั้นนะ
โอ้
โอ้
โอ้อันนั้นซอยเอาบ่นั่นนะ
ดี
ซอยเอา
ท่านผู้ชมเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน
ทางนี้เฮ็ดไว้แห้งทางนั้นเฮ็ดไว้มุ่น
แบบ
หน่อไม้หมู
มันก็เป็นน้ำหนักอยู่บ่ซะได้บ่น้ำหนักนี่
น้องเฮ็ดกิน
โอ้เฮ็ดกินเอาเอง
เฮ็ดกินยามแลงเด้แบบว่า
ยามแลง
เฮ็ดแบบเฮ็ดแห้งแล้วไว้กินน้ำแล้ง
บ้านเราอยากโคอยากจืนกินหั้นนะ
โดย โดย
ก็อยากคือ
แบบว่าอยากพัด กินแล้วเฮาก็
อยากคือนั่นเลยเนาะไอ้ เฮ็ดหน่อไม้ส้มเลยเนาะซอยเฮ็ดคือหน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มก็เฮ็ดไว้แล้วบ่
หน่อไม้ส้มก็เฮ็ด
ซ้ำสิกินหน้าแลง
หน่อไม้แห้งก็เฮ็ด
ห่าน เฮามาเฮาซื้อชิ้นหมูมาพัดกิน
โอ้ <laughs>
หน้าแลงนี่เฮาซื้อชิ้นหมูมาเลยเฮ้ยนาง
อืม
นั่งพัดสู่กิน
อ่า
พอน้องนางมีหน่อไม้แห้งเด้เฮา
อ่า
โดย
มีชิ้นหมูอยู่ตลาด
เฮาไปได้อยู่ตลาดเนาะได้น้ำเอื้ออยู่ตลาด
เฮาก็ <laughs> เฮาก็แม่นดอกหมูเฮาเองเฮาก็เอาอยู่
เอื้อยเพิ่นเลี้ยงให้อยู่เด้เพิ่นเลี้ยงไว้ให้อยู่
แม่น
เออช่วงนี้เฮ็ดแต่อ้วนเนาะ
มี กันเลย
<laughs> โอ้ไอเลี้ยงดีไอจอยเลี้ยง
ตุ้ยพี่ดีงามเนาะ
ไอจอยเลี้ยงสาวผู้ไทยดีก็ตุ้ยพี่ดีงาม
แม่นมาส่งเอ้ยมาซักสร้างเฮ็ดห้องน้ำกับตุ้ย
แบบว่าช่วงนั้นมันตุ้ยแบบว่าตุ้ยบ่เสมอช่วงนี้มันตุ้ยเสมอหั้นนะ
แต่ เสมอเลยบ่
อันนี้
โดยเสมอเลย
ปานนั้นบ่กินยาลดหุ่นได้นะกินนั่นน่ะ
<laughs>
กินซาลดหุ่น
หมดไปหลายเติบพยุดบาทนี้
เออ
หมดงบ
มันลุกก่อน
ก็เลย เอ้ยมันก็หึ่นก็เก่าอีตี้บัดนี้เนาะบ่จ้อย
ทรายไอ้ซาลดหุ่นชุดหนึ่งประมาณ500บาทนี่แหละ
อืม
เดือนหนึ่งกินอยู่2เทื่อบ่หรือ3
สาม
ปาโธ่
จ้อยได้นี่ก็ได้หุ่นดีเด้
พยายามบ่กินข้าวเช้ากับบ่กินข้าวแลงนะ
ตายสิเป็นโรคกระเพาะละตี้บาดนี้มันสิไปหากกบกกะตี้บัดนี้
<laughs> เอาให้ได้ซ้ำน้องนางนี่พ่อนะ
อย่าละนางเอ้ยเอ้ยไปจ้อยก็อย่าเอ้ยซ้ำนี้ก็พอละ
ตุ้ยคือเก่าก็พอบ่
หา แต่ก่อนเราซ้ำเจ้านี่แหละ
แต่เก่าหั้นนะ
ซ้ำนี้แหละ
ซ้ำนี่แหละ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้
นางจ้อยเพิ่นนางจ้อยยังนั่นได้เฮาจ้อย เพิ่นจ้อยดำๆเนาะเฮาจ้อยตัวดำๆแต่ก่อนเอ้ยดำได้เอ้ยบ่ได้
ซ้ำ นี่แหละเราจอยแต่ตอนเป็นผู้สาวก็หาลื่นๆกันนิดนึงเนาะ
ซ้ำนี้แหละ แม่นเฮาเป็นผู้สาวเฮาก็สิตุ้ยกว่านี้หน่อยนึง
หน่อยนึงหน่อยนึง
แข็งแล้วเขาว่าเปรียบเชไม่ทู่นี่แหละ
ก็ประมาณนี้เบิ่งเพิ่นใส่ทรงเดฟนี่โอ้ยไปทางใหม่
ลงตลาด ลงนะ
เบิ่งบ่ได้แล้ว
ลงตลาดนะจนเขาเจ้า อันแม่น้องแพท อันแข็งเจ้าคือไม่ทู่แท้ คือเดี๋ยวนี้จะมาเบิ่งดูแม่น้องแพทนะวะ
เต็งหายใจบ่ออกเลยเนาะเอาขาข้างนึงเต็ง
ลงตลาดเขาจนมีจื้อเอ้ยได้เดี๋ยวนี้นะเขาว่าแม่น้องแพทนะบ่นี่เออแม่น้องแพทหั่นแหละว่ะ
ห้องน้ำห้องในกองที่ล่างเฮือนสาวนางเพิ่นโอ้สะอาดสะอ้านแท่งน้ำก็ย้ายมาพี่แล้วบ่ล่ะ
เราตุ้ยแล้ววะ ย้ายมาเรียบร้อย
ย้ายมาอยู่ทางนี้เนาะมาปะไว้ทางนี้
ว่าง่ายก็ยัง ว่าน้องสิเอาไว้ทางนั้นค่ะ
โอ้แต่ว่าแผนยังสิไว้ทางหลังอยู่เนาะ
โดยนี่ย้ายไปว่าชั่วคราวหั้นนะเอาไว้ชั่วคราว
เอาย้ายไปย้ายมา
โดย
<laughs> ยังบ่มีงบเฮ็ดเนาะยังบ่มีงบยกขึ้น
เขาก็เอาโยงเว้นก้อน
ยองไว้ก่อนน้ำก็เปิดปะไว้แล้วน้ำก็
บัด ยามไฟฟ้าดับเย็นไฟฟ้าดับหั่นแหละ
ก็วิทย์แล้วล่ะไอ้ช่วงนี้บ่ค่อยดับแล้วช่วงนี้
เว้าไปได้เด้
หน้าฝนมันดับ
มันก็มีแน่นอนเด้เนาะน้องนั่นเนาะ
มันก็ฮอดมื้อดับก็ดับหั้นนะ
ไปจักยามแล้งจักยามฝนมันก็ดับได้ฮอดยามมันนับก็เฮาก็บ่รู้จักเด้
ตัวนั้นเกยตัวนั้นพัดยังบ่ได้ใส่ลูกติ่ง
งบหมดก้อนแบบว่าให้อ้ายเพิ่นเฮ็ดมื้อวานนี้แหละแบบว่าตะปูหมดก้อนหั้นนะ
โอ้
ตะปูมันบ่พอ
<laughs>
เฮานอนแล้วบ่
ยัง
แล้ว
แล้วแต่คนยังบ่ทันนอนเอาไว้เข้าก่อน
เอาเข้าไปไว้ก่อนเนี่ยนี่
เอา แล้วเข้าอันนั้นเอาเข้านอนก้อนบ่บัดนี้
15 สอบยัดเข้าให้หมดเพิ่นว่า
โดย
ก็เลยเฮาเป็นก็เนาะ โอ้น้องชายบ่นี้
น้องชายเพิ่นมาเฮ็ดเวียก
เอา น้องชายก็เป็นบ่าวแล้ว
เป็นบ่าวมั้ง
น้องชายติดน้อง
โอ้
มาแต่เฮ็ดเวียกบ่
เพิ่นเฮ็ดเวียกอะยอน้ำเด้
อ๋อยกน้ำ
โดยยกน้ำ
ยกน้ำอยู่โรงงานน้ำ
อุทิศเจ้าเนาะโอ้ยหากก็เห็นนี่นะ
ก็
โดย
โรงงานน้ำ มีทั้งล่างขวดบ่หรือว่ายกไปอย่างเดียว
ยกไปอย่างเดียว
เพิ่นให้เงินเดือนเท่าไหร่นะ
เดือนหนึ่ง1,800,000
1.8 ล้าน
นั้นแปดเลย เข้าไปกินแต่เฮือน
เอาเข้าเอง
แต่กินอาหารน้ำเพิ่น
บ่อาหารเองเลยซื้อเอง
กินเองเลย ว่าง่ายว่ากุ้มตนเองเงินเดือน1.8 ล้านก็เดือนหนึ่ง 3,000 บาทท่านผู้ชม
โดย
โอ้
ยกน้ำยกลงยกขึ้นยกลง
แน่บ่ก็บ่เคยเห็น
เห็นแล้วบ่
มาได้ฮอด ว่าคุณเป็นปีนะก็เห็นน้องเพิ่น
เพิ่น
เงินเดือน
แบบว่าอยู่ก็อยู่ผู้เดียวบ่มักอยู่นำหมู่หั้นนะ
คนบ่มักซุ่มซิงนำคนอื่น
โดย
เงินเดือน 3,000 บาท 1.8 ล้าน 3,000 บาทกินข้าวตัวเอง
คันสมมุติ
ข้าวเองอาหารเอง
นั่นแหละข้าวเองเกิน
ตกเดือนนึงก็ให้แม่ก็ ล้านหนึงไปได้เนาะ
โดย
นั่นก็จนอยู่เพิ่นเด้
เออ 800,000น่ะก็ประมาณนั้น
เนาะ 800,000ก็สุดว่าเพิ่นประหยัดแหละนั่นน่ะเนาะน้องนางเนาะ
โอ้ธรรมดา
โดย
ก็น่าจะขึ้น2 ล้านปลายเนาะ
จนจากโมงเพิ่นมานี่เพิ่นเลิกเวเพิ่นนี่
โย5 โมงแล้วเหรอ
5 โมงบางทีปกติก็
โอ้
คันว่าน้ำมันหลาย 2-3คันรถก็บางที8-9
ก็
โมงกลางคืนเพิ่นมา
พอ
นั่นน่ะสำนั้นแหละ
มันไปตอน
เขาจ้างอยู่ลาว 2 2,000
เช้าเด้
ไปตอนเช้าก็ 5โมงเช้า
2,500 3,000 เงินเดือน
5 โมงเช้า เพิ่นเฮ็ดนี่กระดุนแล้วบ่
2-3 เดือนแล้ว
เออ2-3 เดือนแล้วได้ เพิ่นก็เออ
พอได้กุ้มตนเองพอได้แบ่งให้แม่ให้
เด้
นั่นใส่นะเนาะ
แหนมเบิ่งสาวไทยบ่ได้เห็นเราจักถือ
<laughs>
คันว่าเห็นในทางก็บ่ได้ฮู้เด้ว่าเป็นน้องสาวนางเด้
เออ อืมอืม
โดย
เพราะบ่เคยเห็นอะไรเด้
โดย
คำเห็นแต่น้อยๆอัน ซำนี้ซำนี้เห็นน่ะ เราบ่ค่อยได้อยู่เฮือนเนาะ
โดยแต่ว่า
มาหากะเฮือน
ไปตลอดเด้
ตอนเฮามาเฮ็ดเวียกอยู่นี่ก็เห็นอยู่บ่เรา
บ่เห็นเฮาสึ
บ่เราไปเฮ็ดเวียกหั้น
ห่าน
โอ้แล้วก็ไปรับจ้างไป
สรุปสุบหลายเดือนแล้วหั่นแหละ
โดย
อ่า
เนาะ
โดย
เพิ่นใหญ่ ว่าแล้วสาวนางก็เนาะ
เป็นบ่าวแล้ว
อัน รุ่นแล้วก็จนได้ลูกได้หลานแล้วล่ะวะเนาะ
<laughs>
น้องแล้วก็เยอะเติบหนึงพุ่นแหล้ว
หมดแล้ว
เนาะ
รุ่นสนางก็
เหลือแต่เอื้อย
เอ้า
จนได้ลูกมาแหละ
อยู่อันนั้นเอ้ยไผน้องตุ้นก็ได้ผู้หนึงแล้วแม่นบ่ได้สองแล้วเนาะ
อ่า
สองแล้ว
ห่าน
อืม
แล้วก็สามผู้ในท้องเดี๋ยวนี้หั้นแหละ
ห่าน มันน้องนางเพิ่นยัง อันหึ่นข้านอยู่
เฮือนข้ายังโสดคือเก่า
เว้าตรงก็เนาะเจ้าก็เนาะ
โย
เอ้าก็แท้
เนาะ
เว้าทำลาย
ว่าตรงแล้วเนาะ
กับมัน
จิตใจมากเลย
เนาะ เนาะน้องนางคำหลายปีแล้วเนาะคัน
โดย
เว้าทำลายจิตใจเพิ่นน่ะเลย
ลุ้นอันนั้นก็น้องเขาน้องบุญก็ลุ้นน้องติ
น้องบุญ
ห่าน
น้องบุญน้องสุขรุ่นน้องมัน
ห่าน
อืม
รุ่นน้องหมด
เอาแล้ว
กับตุนรุ่นเดียวกันบ่กับตุน
น้องอีกนะ
ตูนก็18น้อง19เด้
ห่าน
เออ
รุ่นเอื้อย
เด้ <laughs> เอาสู้ๆโย
หมายเฮาบ่แล้ว
บ่ตรงแล้วเด้น้องนางนางเนาะ
โดยว่าต้อง
โยก็เสริมสวยเฮ็ดงามๆ
ก็แนวคุณค่าแล้วเนาะ
เฮ็ดงามๆแล้วเฮ้ยอย่าหยุดสวย
เขาปกติเนาะน้องนางเขาปกติ16เลยเขาเจ้าเอาสร้างกับโคแล้วเนาะน้องนาง19ปีแล้วยังอันนั้นอยู่โย
โดย ยัง
มีแต่อย่าหยุดสวยเท่านั้นแหละหยุดสวยบ่ได้ได
บ่มีเวลาแต่ง
งามไปก็
แน่
หน้าแต่ง
แต่ว่า
มีแต่
ตา
หาอยู่หากินก่อนช่วงนี้เนาะ
โดย
น้องนางไปหาคุดจิโร่ไปขายนี่ค่ะมีเวลาแต่งตัวแต่งหยังเอ้ย
อืม
ใส่แน่นเฮามาฮอดยังสิได้น้องนางสู้ๆ
โดย
แล่นมาคือตัวควายเนาะ <laughs> อันนี้บ่ใส่แนนเถอะตีเอาเลยเนาะ
บางเทื่อเพิ่นมีแล้วเฮาก็สิฮู้บ่เนาะ
โอ้ยยังบ่มี
บางเทื่อเพิ่นยังคุยกันเด้ว่าเบิ่ง
ใส่แนนคือตัวควายนี่ก็โยตีเอาแล้วเฮ้ยอันนี้บ่ใส่แนนข่อยตีเอาแล้วยันไปทางอื่นเด้
เออ เพิ่ นยังคุยยังล่มกันก็มีเนาะน้องนางเนาะเบิ่งใจกันก่อนว่าเพิ่นมีเสน่ห์ว่าเพิ่นก็มีอยู่ว่าเนาะ
โดย
มีคนคุยอยู่บ่
มี บ่นี่หรือว่ายังโสดอยู่
ยังโสดคือเก่า
เอาแล้ว
สาวผู้ไทย
ตายแล้ว
สาวผู้ไทยอ้อมให้มียังบ่มีเนาะ
คนคุยก็บ่มี คนคุยคนลมนำก็บ่มีหั้นนะ
เอาหั่นแหละขึ้นคานนำบ่นี้แหละขึ้นโคกนำบ่นี้แหละ
โอ้อายุ 18 19ปียังวัยรุ่นอยู่ยังวัยรุ่นอยู่
เนาะ ยังวัยรุ่น
คันสาวในเมืองน่ะยังวัยรุ่น
เอาก็เขาบ่มักเด้เนาะก็แบบว่าอยู่โสดคือเก่าหั้นนะ
สาวในเมืองน่ะยังวัยรุ่นโอ้พูดอายุ25 30ปียังสามารถหาสู่หาแฟนได้ฮะ
หาสามีได้ คืออันนี้หากะ18
อย่าบ่ต้องห่วง
10 19ปีเนาะ
โดย
18 19ปี20ปีส่ำนี้โอ้ย
พอดีเฮา กำลังใช้ชีวิตวัยรุ่นเนาะบ่จ่อย
เออ ใช้ชีวิตให้มีความสุขหลายๆอยู่นำพ่อนำแม่แล้วจังค่อยสร้างครอบครัว
แม่น คือน้องซุก <laughs> เอิ้นน้องซุกเลยว่าอันน้องนางนี่ ไปหาตะคุดกิโลแล้ว
เฮ็ดได้เนาะความจำเป็นเนาะ
โดย
อยากงามอยู่เฮ็ดได้แต่ว่าชีวิตเฮามัน
อย่างงามชีวิตเฮาแบบมันบ่คือกันเนาะ
โดยมันแตกต่างกันเด้แบบว่า
เออ เอออยากงามแต่ว่า
แม่น
ท้องก็อยากเด้
อัน <laughs> ท้องก็ยากบัดนี้เนาะ
เออ
ให้สิซื้อกระแป้งน้ำแดงผัดคือซิว่าเอ้าท้องเฮาก็ยังยากแม่เฮาก็
เออ
นั้นได้น้องนุงอีก
เออต้องรับผิดชอบน้องนุ่มครอบครัวอีกโอ้
น้องหนุ่มอีกเด้
เศร้าเสียบัดนี้เนาะ
เออบ่ได้
เศร้า
หยุด
ซะ
สิ
ซื้อกระแป้งน้ำแดงแล้วบัดนี้เนาะ
บ่คิดหลายเรื่องงามหั้นน่ะเอาข้าวนำจำปาเอาไว้ก่อนจั่งเรื่องงามเอาไว้ทีหลัง
อืม เออ เอาเฮามีมื้อหน้าเฮาจังค่อยแต่งเนาะโอเคโอเคโอเคนั่นแหละน้องนางเออเอาล่ะท่านผู้ชมเนาะมาเยี่ยมมายามน้องนางเล็กน้อยๆเนาะพอได้ให้ท่านผู้ชมหายคิดฮอดคิดถึงน้องนางเพิ่นก็ยัง
โดย
ยังโสดคือเก่า
โสดคือเก่า
<laughs> เอ้ยถามก็ยังคือเก่าบ่
เออ
ว่าเอ้ยบ่ขึ้นคานผู้อายบ่โอ้คือบ่ตรงแท้อยู่ตรงแล้วเนาะ
เว้าตรงโพดเด้
ก็ว่าตรงเลยเนาะ
เออ
เพราะว่าหมู่คู่เพิ่นได้ลูกผู้ละ2-3คนแล้วเนาะ
โดย
<laughs> โอเคท่านผู้ชมเนาะพบกันใหม่ใน EP หน้าเด้อสำหรับ EP นี้สำบายด
สีบายดีเด้
สบายดี
อ